สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปรู้จักกับของดี ของเด็ด ของดังของทั้งกรุงเทพมหานครนะครับ กับรายการที่มีชื่อว่าของดีเมืองหลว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 งนะครับ เปิดตัวได้ว่าวังอลังการมากๆเลยนะครับ เป็นประจำครับทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้เวลาประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ กับผมพฤทธิ์แก้วพิบูลทางช่อง MetroTV นะครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าเราจะมาพูดถึงตลาดน้ำนั้นนะครับ ต้องบอกว่าปัจจุบันในกรุงเทพมหานครมีตลาดน้ำที่เยอะ เยอะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำที่นู่น ตลาดน้ำที่นี่ หรือว่าน้องน้ำที่ตรงนั้น อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ และมีทั้งที่เปิดมาอย่างยาวนานหรือว่าเพิ่งจะเปิดใหม่นะครับ อย่างเช่นจำกันได้ไหมเอ่ยว่าเราเคยพาคุณผู้ชมไปดูกันที่ตลาดน้ำตลาดน้ำคุณกะลาอันนั้นนั่นนั่นนั่นแน่ตลาดน้ำคุณกะลาครับ ซึ่งที่นั่นเนี่ยมีความสวยสดงดงามเหลือเกินนะครับ ด้วยธรรมชาติรังสรรค์นะครับ แต่วันนี้นั้นจะไปดูตลาดน้ำแต่มีความที่แปลกแตกต่างออกไปครับ เป็นตลาดน้ำที่เอาใจวัยรุ่นวัยมันเพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับ กับตลาดน้ำที่อยู่ที่เดอะพาซิโอทาวน์รามคำแหงครับ มีชื่อว่าตลาดน้ำสะพานสูง แน่นอนวันนี้เราจะไปเช็คอินกันที่เขตสะพานสูงครับ
เช็คอิน
หลวงพ่อทองคู่เมือง เลื่องลือมัสยิด ร่วมจิตสามัคคี นกเขาชวาเสียงดี เขียวขจีสวนเกษตร คุณผู้ชมครับ เขตสะพานสูงนั้นเป็นเขตที่มีลำคลองหลายสายไหลผ่านนะครับ และในอดีตที่ผ่านมานั้นชาวบ้านมีการสร้างสะพานเพื่อจะไปมาหาสู่จุกรูกันอันหลังไม่เกี่ยวนะครับ ไปมาหาสู่แล้วก็พูดคุยกันระหว่างชาวบ้านทั้งสองฝากฝั่งกันได้นะครับ และเหตุผลที่มีการสร้างสะพานให้สูงนั้นก็เพราะว่าเพื่อที่เรือจะได้ผ่านได้นะครับ ทุกขนาดนะครับผ่านสะพานไปได้ จึงเชื่อว่านี่จะเป็นที่มาของคำว่าเขตสะพานสูงหรือว่าสะพานสูงนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทัวร์หรือว่าไปลันลาสำหรับตลาดน้ำสะพานสูงกันนั้น เราจะไปพูดคุยกับผอ.เขตสะพานสูงกันก่อนถ้าพร้อมแล้วไปในช่วงของ สวัสดีพ่อบ้านครับ
ช่วง สวัสดีพ่อบ้าน
ค่ะในสำหรับเขตสะพานสูงของเรานะคะ มีวิสัยทัศน์ว่าเขตสะพานสูง มุ่งสู่การพัฒนาสู่การเป็นเขตน่าอยู่อาศัย มีสภาพแวดล้อมที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะ ค่ะเขตสะพานสูงของเรานะคะเป็นเขตซึ่งแบ่งมาจากเขตบางกะปินะคะมีอยู่ด้วยกันหนึ่งแขวงนะคะแล้วก็มีประชาชน โดยรวมโดยไม่รวมประชากรแฝงเนี่ยประมาณ เก้าหมื่น คน โดยแบ่งเป็นชายประมาณ สี่หมื่น คนและหญิงประมาณ ห้าหมื่น คนค่ะ ค่ะเขตสะพานสูงอย่างที่บอกนะคะเราเป็นเขตที่แยกมาจากเขตบางกะปิอยู่ในกลุ่มกรุงเทพตะวันออกนะคะเราอยู่เลยเขตบางกะปิไป ฉะนั้นพื้นที่ติดต่อของเราก็คือจะมีเขตบางกะปิเขตบึงกลุ่มเขตคันนายาวเขตมีนบุรีและเขตประเวศค่ะ ค่ะสำหรับในเขตสะพานสูงของเราเนี่ยนะคะเรามีศูนย์สาธารณสุขของกรุงเทพมหานครหนึ่งแห่ง และมีโรงพยาบาลเอกชนหนึ่งแห่ง มีตำรวจสถานีตำรวจด้วยกันสองสถานีคือสถานีตำรวจนครบาลบางชันและก็ สถานีตำรวจนครบาลประเวศค่ะ ค่ะในตอนนี้เขตของเราเนี่ยถือว่าเป็นเขตพัฒนานะคะเรามีการพัฒนาด้านกายภาพหลายๆอย่างมีการสร้างถนน เพิ่มยกระดับถนนซึ่งถนนเก่าเนี่ยจะมันจะต่ำนะคะตอนนี้เราก็ ทำปรับปรุงถนนปรับปรุงโรงเรียนให้มีสภาพที่ดีขึ้นเน้นการเดินทางของประชาชนค่ะ เราต้องการแต่การบริหารของเราเนี่ยเราอยากให้ประชาชน ได้อยู่อย่างเป็นมีความสุขมีความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินนะคะมีความสุขอย่างอยู่สบายการสัญจรไปมาด้วยความราบรื่นค่ะ ค่ะอันนี้เป็นส่วนสำคัญนะคะเรื่องกล้อง ซี ซี ที วี ซึ่งในปีงบประมาณที่ผ่านมาเราได้ติดแล้วประมาณสามร้อยตัว แล้วในปีงบประมาณปัจจุบันเนี่ยเราติดตั้งเพิ่มอีกประมาณห้าร้อยรวมเป็นกล้องเนี่ยแปดร้อยกว่าตัวในพื้นที่เขตสะพานสูงค่ะ ค่ะในความเป็นมาของตลาดน้ำความสูงสืบเนื่องจากกรุงเทพมหานครโดยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร อยากให้กรุงเทพมหานครเป็นมหานคร ในสิ่งต่างๆของประชาชนหลายๆด้านและในด้านหนึ่งก็คือมหานครแห่งโอกาส ในที่นี้สำนักงานเขตสะพานสูงได้จัดกิจกรรมตลาดน้ำสะพานสูงเพื่อให้ประชาชน ในพื้นที่นะคะได้มาประกอบอาชีพเสริมจากอาชีพที่มีอยู่ของปัจจุบันของตัวเองในทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจัดให้มีตลาดน้ำสะพานสูงขึ้น และ ในส่วนของมหานครแห่งความสุขอยากให้พี่น้องประชาชนได้มีแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่เพื่อการพักผ่อนหย่อนใจของครอบครัวค่ะ ในส่วนของมหานครสีเขียวเนี่ยเราเน้นเรื่องความร่มรื่นของริมคลองอยู่แล้ว เราได้มีโครงการปั่นจักรยานริมคลองแสนแสบนะคะ เพื่อสร้างทัศนียภาพที่ดีแล้วก็ได้ชื่นชมธรรมชาติในมหานครสีเขียวริมคลองของเราค่ะ คืออย่างที่บอกนะคะ ในตลาดน้ำสะพานสูง สิ่งแรกเลยคือการสร้างเสริมอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่เขตสะพานสูงและเขตใกล้เคียงค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็ให้ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงได้มาหา หาที่พักผ่อนหย่อนใจแห่งใหม่ในเขตสะพานสูงของเราซึ่งไม่ต้องเดินทางไกลเข้ามาถึงในเมืองค่ะ ก็ตลาดน้ำสะพานสูงของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง ซึ่งมีถ้ามาโดยรถ ขนส่งมวลชนเนี่ยมีรถประจำทางผ่านหลายสาย แต่ถ้าท่านนำรถมาเอง เราจะมาสามารถนำรถมาจอดได้ที่บริเวณห้างพาซิโอนะคะ และอาคารจอดรถ แปด ชั้นของ ศูนย์การค้าโตโยต้า เป็นห้าง ศูนย์จำหน่ายรถยนต์โตโยต้านะคะ ซึ่งเป็นอาคาร แปด ชั้น เราสามารถรองรับได้ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน คันค่ะ ค่ะ ในส่วนของตลาดน้ำสะพานสูงของเรานะคะ เราจะเปิดทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ดิฉันเป็นตัวแทนของ ภาคีเครือข่ายประชาชนในเขตสะพานสูง อยากประชาสัมพันธ์เชิญชวนทุกท่านนะคะ ลองนะคะ แวะมาตลาดน้ำแห่งใหม่ เป็นตลาดน้ำเล็กๆ ซึ่งเราได้จัดมุมถ่ายภาพ ซึ่งอยู่ริมคลองแสนแสบ มาเที่ยวมาชมมาชิม อาหารของเรานะคะ ซึ่งเป็นตลาดน้ำเล็กๆ แห่งนี้นะคะ ท่านจะได้รับความประทับใจจากชาวบ้านอัธยาศัยนะคะ อันยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ ขอเชิญชวนทุกท่านค่ะ